Uhm, อีกทีอืมอืมนักนักนักแค่หวะให้ได้ตำแหน่งให้แม่นย่างอืมอีกทีอืมอีกทีอืมอืมอืม บิดเอวด้วยฮึีอ่เปนาเป็นตัวบิดเอวด้วยให้ม่นยาบิดเอวด้วย

อีกทีฮึอีกทีฮึมอีกทีฮึอีกทีฮึมเยียมเนี่ลักษณะนี้ก็ใช้ได้ของแฟนนะครับโดยอันนี้ขวดพลาสติกนะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยแม้เราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปีส่วนที่มันเปราะบางดิวบาตองนะครับนี่คือในส่วนของปากการท,กที่เข้ามาในร่องนิ้วแล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สําหรับเกี่ยวสําหรับตอกนะเกี่ยวได้ตอกได้หรือตีเราเล,ลนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวไม่โป้งก็ประกบข้างบนการใช้นะครับการจับของคารมบินึ้นนะครับแต่ถ้าว่าเราแต่ถ้าว่าเมื่อ,อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุมดันมันเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมาครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่ก,กันกับปืนในลักษณะนี้ ทดแทนกันได้นะครับทดแทนกันได้อันนี้